ทำบ้านมาถึงขนาดนี้ตรงนี้ยังมีแต่ช่องหน้าต่างยังไม่ได้มาติด ดังนั้นเดี๋ยววันนี้โบจะมาทำหน้าต่างกันค่ะ และด้วยความที่หน้าต่างเป็นบานเก่านะคะ โบก็เลยต้องเอาพวกบานพับตัวล็อกออกซะก่อนเพราะว่าใช้การไม่ได้แล้ว แต่หูจับเนี่ยโบเอาลูกหมูมาปั่นแทนนะคะ ดูออกมาก็สวยเลยทีเดียว ต่อมาก็คือการโป๊ร่องรอยต่างๆ แล้วก็มาขัดเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนที่จะทาสี หลังจากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็กันขอบให้เรียบร้อย ถ้าใครมือแม่นๆเนี่ยจะไม่กันขอบก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวโบเป็นคนที่ทาสีเลอะตลอดเวลาก็เลยขอกันขอบทั้งหมดเลยดีกว่า ส่วนสีที่โบจะใช้ในวันนี้ก็คือ Nippon Paint All in One งงกันไหมทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็นสีเกาะเหล็กกลบรอยนะ ทำไมโบถึงเอามาเลือกงานทาไม้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยโบอยากได้สีดำเนาะ แล้วก็ไม่อยากซื้อใหม่ค่ะ เพราะตัวนี้มีอยู่แล้วก็เลยเอามาใช้นั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งโบมองว่าสีตัวนี้เนี่ยมีเนื้อค่อนข้างมากนะคะ ถ้าตรงไหนที่มันมีร่องมีรอยเล็กๆเนี่ย สีตัวนี้ก็จะสามารถกลบร่องรอยได้มิดเลย